สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมอาร์ต Suzuki Shop นะครับ วันนี้ผมก็มาทำรีวิวนะครับรถตัว New Swift นะครับผมเป็นแต่งแบบเรโทรสีเขียวนะครับผมแบบที่น่าจะเคยอัพลงหน้าเพจอยู่มั้งฮะคันนี้นะฮะจะสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม โอเค ไปเลย
เอาละครับผมมาชมกันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรุ่น New Swift นะครับตัวท็อปนะครับผมรุ่น GLX นะครับปี 2021 ปีนี้นะครับผมกระจังหน้าแบบใหม่นะครับผม wrap ด้วยนะครับสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวโทนนี้เลยนะครับแล้วก็หลังคาครีมนะครับเส้นสีครีมนะครับผม มีชุดแต่งมินินะครับผมตัดด้วยล้อมินินะครับขอบ 17 นะครับผมตัวนี้ก็ดูค่อนข้างเข้ากันมากๆนะครับดูสวยมากๆเลยนะครับผม ก็ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะพอดีวันนี้ผมไม่ได้เอากล้องตัวดีมานะฮะก็เลยถ่ายด้วยกล้องมือถือนะครับก็จะไม่ค่อยได้จับโฟกัสดีเท่าไหร่นะครับผม ก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผมมาชมรถต่อเลยดีกว่านะครับผมด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้เนาะมีสีครีมที่ หูกระจกนะครับมือเปิดนะครับเส้นด้านข้างสีครีมนะครับผมด้านหน้าไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะในรุ่นท็อปนะครับตัว Mac Mini 17 นะครับเข้ากันมากๆเลยนะครับผมกับชุดแต่งชุดนี้นะครับผม ก็กระจังหน้าแบบใหม่นี่ครับตัดโครเมียมครับผม มีไฟตัดหมอกมาให้เลยนะครับผมในรุ่นเลยเนาะสำหรับลูกค้าที่เลือกตัวท็อปนะครับผม ก็จะได้ตัวไฟหน้าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมด้านข้างก็มีคิ้วกันสาดมีอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคผมไล่ให้ดูมีสเกิร์ตหน้านะครับสเกิร์ตหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบ signature นะครับผมของแบบมินินะฮะมีเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะครับผมชุดแต่งตัวนี้นะครับผม โอเคตัดด้วยเส้นคู่เลข69นะครับ โอเคด้านข้างก็จะมีคำว่าคลาสสิกแล้วก็เลข69นะครับผมเดี๋ยวผมพาชมด้านในเลยดีกว่าครับ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะตัวนี้ไม่ได้ทำเบาะหนังนะครับผมแผงข้างประตูก็จะเป็นแบบผ้าอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตัวเบาะก็จะเป็นแบบผ้าอย่างนี้นะครับมีจอพร้อมกล้องมองหลังมาให้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีแถมตัวของกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับผม ก็ค่อนข้าง เรียกได้ว่าจะเต็มเลยนะครับผมก็ ด้วยโปรนะครับผมตรงนี้ก็เลยจะไม่ได้มีเบาะหนังนะครับผมทำให้ลูกค้าไปนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวท็อปมี Airbag 6 ลูกนะครับทำเบาะหนังเนี่ยทำได้แล้วก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่อง Airbag เนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับผม เป็นไงครับผมสวยนะฮะด้านข้างก็จะมาอย่างนี้ชุดมินิอย่างนี้แล้วก็ ตัดกับแม็กมินิอย่างนี้เข้ากันมากๆครับผมด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะครับสปอยเลอร์หลังนะครับข้างมีคิ้วกันสาดนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม ด้านหลังเป็นท่อคู่อย่างนี้นะฮะผมทรงนี้ก็จะค่อนข้างดูแบบคลาสสิกนะฮะ เข้ากับชุดนี้มากๆเลยนะครับผมแต่งออกมาแล้วเนี่ยเหมือนมินิเลยนะครับผม โอเค ดูแม็กกันชัดๆนะครับผม ขอบ 17 นะครับ แบบนี้นะฮะ ก็จะได้เรื่องความสวยมานะครับผม แต่ว่าเรื่องของความกระด้างเนี่ย เพราะว่าด้วยหน้ายางเขาเนี่ยจะบางมากๆนะครับผม ก็อาจจะกระด้างขึ้นนิดนึงนะครับ ซึ่งก็จะแลก มาด้วยเรื่องของความสวยนะครับ แล้วก็ยึดจับถนนที่ดีขึ้น นะครับ ชุดแต่งมีอย่างนี้ครับ BBT นะฮะขอบตัด แล้วก็เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ตัวนี้ในรุ่นของรุ่นท็อปนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สปอยเลอร์หลังก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ด้านบนนะครับ เสาอากาศแบบนี้ก็จะดูค่อนข้างคลาสสิกนะครับผม
เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ชมกันแล้วนะครับผมรถคันนี้นะฮะผมก็ไปถ่ายตอนที่เลิกงานแล้วนะครับ แต่ว่าคือพี่ช่างเขาก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ อาจจะแบบ ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ไม่ได้เอากล้องอีกตัวไปด้วยนะครับ เลยต้องถ่ายนะครับ ถ้าผิดพลาดหรือว่าไม่สวยยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ คือรถคันนี้แต่งออกมาแล้วสวยมากเลยนะครับ แต่ว่าคุณภาพภาพกับกล้องของผมที่เอาไปถ่ายนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ดีนะครับผมก็เลยออกมาเป็นเหมือนอย่างในคลิปนะครับ ตัวจับโฟกัสก็จะช้าหน่อยนึงนะครับผม อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มี ลืมเอากล้องไปจริงๆนะครับผมก็เลยถ่ายออกมาได้เท่านี้นะฮะแล้วก็ช่วงโควิดพอดีผมเพิ่งได้มานั่งไล่ตัดคลิปลงนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ จะอัพคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมกด Subscribe และแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ